เชื่อว่าน่าจะเคยมีการจับอยู่ได้เป็นระยะแต่ว่าช่วงหลังๆนี่มีการพูดถึงเยอะ คราวนี้เนี่ยเป็นบ่อนเก้าเก เป็นยังไงคะ
คือถ้าใช้คำว่าบ่อนเนี่ยทุกคนขนหัวลุก เฮ้ย อ้าวใครกล้าเปิดบ่อนในช่วงนี้ โอ้ช่วงนี้คสช.ปราบเนียนไปหมดใครกล้าฮึกเหิมใครกล้าโอ้ ไม่มีใครกล้าเปิดในความรู้สึกผมนะ ถามว่าเนี่ยอย่าไปพูดถึงเรื่องไอเดียอดีตว่ามันมีหรือไม่มีมัน ไก่กับไข่ใครเกิดก่อนกันมันเหมือนกันครับณวันนี้ เปิดที่ไหนก็โดนที่นั่นแหละ
ค่ะ
ล่าสุด ก่อนหน้านี้มีทางวิชิตที่เราเสนอไปแล้วแต่นั้นคือสภ.วิชิตร่วมกับทางกองสืบนะครับตำรวจภูธรจังหวัดร่วมกันจับก็ได้นักพนันเยอะพอสมควร26
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คนตอนนั้นนะครับของการเป็นแสนแต่ครั้งนี้
ค่ะ ค่ะ
เล่นกันในบ้าน บ้านเนี่ยเป็นบ้านแฝด
เล่นกันเองในครอบครัวหรือเปล่าคะ
ครอบครัวเยอะมาก13 คน
ได้นะ13คนเนี่ยเป็นครอบครัวได้นะ
เป็นได้ครับแต่เพียงว่าสิ่งที่เขาเข้าไปเนี่ย1 ใน 3 ห้องนอนเนี่ย มีการเตรียมอุปกรณ์ในการเล่นคือผม
เล่นเป็นจริงเป็นจังเลย
ใช่ผมว่ามันไม่ใช่ว่าอ้าวใครอยู่4 คนมาน่าเล่นดัมมี่กันเล่นเก้าเกกันขำๆ4 คน แต่นี่มัน13 12 บวก 1อีก1คือไปพบเจอตำรวจ อยู่ในนั้นด้วย
มีตำรวจอยู่ในนี้ด้วย
ใช่ พกแต่งนอกเครื่องแบบครับแต่มีอาวุธปืนที่ตอนหลังที่ตรวจค้นเนี่ยมันไปเจออาวุธปืน เขาก็เลยต้องแสดงบัตรนะครับเป็นข้าราชการตำรวจสังกัดสถานีตำรวจภูธรท้ายเหมือง
ค่ะ
จังหวัดพังงาซึ่งเป็น1 ใน 13เท่ากับอีก12เป็นพลเรือน
ค่ะ
ก็พบอุปกรณ์การเล่นก็เกโต๊ะเนี่ยเขาทำมาเป็นเหมือนกับ
สำหรับเล่นเลยเหรอ
มืออาชีพเลยมีปูพรมแดงเพื่อให้เก็บมีไอ้เป็นไม้
เพื่อรักษาไพ่อะไรเงี้ย
มีตะกร้าไม้เมย
อ๋อ
คือ ไม่ใช่เล่นกันเล่นๆแล้วแหละนะครับ
คือโต๊ะอะไรก็ดูเป็นแบบจริงจัง
คือน่าจะทำกันมา อาจจะเล่นกันมาจุดนี้หรือไม่นานแล้วหรือไม่ซึ่งผมคุยกับผู้กำกับนะครับพันตำรวจเอกชวลิตเพชรศรีเปียผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรทุ่งทองท่านบอกเคยจับมาแล้ว
ที่นี่ที่เดียวกัน
เขาพูดเอง ใช่ซึ่งวันนั้นก็มีทัพเรือภาคที่3นะครับมีศูนย์ดำรงธรรมโดยพี่ประพันธ์
ค่ะ
ขันพระแสงหัวหน้าศูนย์ดำรงธรรมร่วมกับอาสาสมัครประสานจันทร์แล้วก็ร่วมกับตำรวจทุ่งทองเข้าไปปิดล้อมเรามีภาพนี่ เหมือนเราจู่โจมอ่ะ
เหมือนในหนังอย่างนี้เหรอ
ปีนรั้วเลย
โหงั้นไปดู
ไปดูกันครับ
<laughs> อุ้ยอย่างนี้เลย
ใช่ เดี๋ยวเราปีนกันเลย
นี่คือข้างในยังไม่รู้เรื่องหรือยังไงคะ
ล้อมแล้วครับคือเรามันเป็นบ้านอย่างเงี้ยเราก็จะล้อมแหละ นะครับแล้วก็เข้าทางทัพเรือจะเข้าชาร์จแล้วก็ล็อกทั้งหมด เขาปิดล้อมคือวิธีการตรวจค้นจู่โจมทหารเรายอมรับว่า เขา เจ๋งนะครับเนี่ยครับที่พามาก็เดี๋ยวจะได้ดูว่าไปพบอาวุธปืนได้อย่างไร เรื่องนี้ผมคงไม่ต้องบรรยายเพราะภาพเนี่ยค่อนข้างละเอียดมากนะครับทีมงานถ่ายภาพ
อ๋อ
ชุดนี้ผมถือว่าบรรยายได้นะครับเป็นโต๊ะเห็นไหมฮะ มีพร้อมมีนั่งเก้าอี้กันพร้อมนะครับ
เป็นห้องสำหรับเล่นเลย
นี่ก็เป็นห้องรับแขกมีนู่นมีนั่นนะครับเนี่ยครับทีเนี้ย ภาพพร้อมชุดทีมงานนี่ครับอันนี้เป็นทัพเรือภาค 3ชุดนี้เป็นชุดที่ทำงาน ก่อนหน้าเดี๋ยวจะมีคดีต่อไปที่เขาก็ไปลุยกับพวกผมเหมือนกัน
ค่ะ
ชุดนี้เก่งครับทัพเรือภาค 3ชุดนี้ก็คือแล้วสิ่งที่ผมชอบคือ ภาษาคำพูดคือเขาไม่เก๊กอ่ะ
ค่ะ
ทั้งที่ว่าตอนนี้เขาอำนาจเต็มมือนึกออกป่ะเขาไม่มายืนเก๊กคุยด้วยเขาคุย
อ๋อ ค่ะ คุยปกติอ่า
ด้วยทุกคนเลยโอ้ยพี่น้ำครับพี่คือโอ้โหยอมรับอ่ะซึ่งชุดนี้
นี่คือมีให้แลก
นี่ฮะเนี่ยจะมีเรือเอกท่านหนึ่งผมลืมชื่อท่านท่านเรียกยากยีนี้ครับเป็นหัวหน้าชุดในการปฏิบัติการ
ค่ะ ค่ะ แต่ที่แปลกใจก็คือเพราะพี่ก๊อฟบอกว่า ตรงเนี้ยเคยถูกจับแล้ว อ่ะแล้วไม่กลัวว่าคือเจ้าหน้าที่ก็รู้อยู่แล้วว่าเคยโดนจับแล้วแล้วเดี๋ยวจะมาอีกหรือเปล่าเลย
คือสังเกตนะครับนักเล่นเนี่ยไม่ค่อยกลัวเกรงกับเรื่องของการถูกจับกุมเท่าไหร่อ่ะคุณนก
หรือว่าโทษมันไม่ค่อยมีอะไร
โทษมันเบาอ่ะ
อ๋อ
แต่รับเจ้าบ้านเนี่ยจะหนัก
อ๋อ
ถ้ายิ่งมีประวัติอยู่แล้วนะก็
หนักนะ
จะโดนโทษหนัก เนี่ยครับก็ทีเข้ามาก็จะมีเนี่ยนี่พุ่มกับ พี่ชาวลิตนะครับเนี่ยนะชุดพี่ประพันธ์นะก็จะมี
ค่ะ
ชุดเนี่ยท่านเก่งมาก เอกคนนี้แล้วนิสัยดีผมงงอ่ะเอ้ยทหารปกติเขาจะไม่ค่อยพูดใครเหมือน
ค่ะ
ยืนเหมือนเป็นหุ่นอ่ะแต่นี่
ขรึมๆค่ะ
ทุกคนนะแม้แต่อาวุธปืนเขาอาวุธปืนประจำกายครบแต่โอ้โห พูดกับพวกพี่น้องสื่อมวลชนดีมากเนี่ยครับพบอาวุธปืนเป็นปืนประจำกายของ เจ้าที่ตำรวจที่พบในนั้นนะครับ เนี่ยครับก็จะลำเลียงไปทั้งหมด13 12 บวก 1อีกหนึ่งเป็นข้าราชการนะครับ นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นลืมบอกสถานที่เดี๋ยวพูดกันมาเยอะ
แถวไหนอ่ะ
คุณนกเห็นแยกเกตโฮไหมจะมีป้อมตำรวจ
ค่ะ ค่ะ
เลี้ยวขวา
ค่ะ
ที่สามารถทะลุออกบ่อปลาตากแดดได้อันนี้ก็เรียกซอยบ่อปลา
ค่ะ บอก
ตากแดด 2ห่างจากป้อมก็สักนิดนึง นะครับ เก่งครับเก่งผมชอบการทำงานเดี๋ยวไปดูอีกชุดหนึ่ง
พี่พลเรือนไม่เท่าไหร่แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีเจ้าหน้าที่เล่นเขาจะต้องโดนหนักไหมอ่ะ
วินัยโดนอยู่แล้วนะครับ ถ้าโดนทหารจับเนี่ย ถ้าตำรวจจับกันผมว่า น่าจะอะไรกันได้บ้าง
ค่ะ
แต่ที่กลุ่มนายทหารจับเนี่ย ผมว่ามัน
คุยยากอะไรอย่างเงี้ยเหรออ๋อ
โอ้พูดตรงๆเลยอ่ะ
อ่ะ
ถ้าโอเคถ้าเป็นบ้านคุณแล้วคุณไม่ได้อยู่ในห้องนั้น
ค่ะ อาจจะไม่ อย่างเงี้ยเหรอ
คุณไม่ได้เล่น อย่างมากคุณก็โดนสอบวินัยว่าคุณปล่อยปละละเลยในฐานะเป็นข้าราชการ
ค่ะ
คุณปล่อยให้มีการเล่นการพนันโดยผิดกฎหมายในบ้านคุณแต่เนี่ยเขาล็อกอยู่ในวงอ่ะ ประเด็นสำคัญผมเห็นแล้วคือเขาเห็นแล้วเขา ตัวเขาก็สลดนะ
ค่ะ
ผมเห็นแล้วก็สงสารเหมือนกันนะอายุอานามยังแค่40กว่า เป็นนายดาบ สงสารครับแต่ว่า ก็มันก็เกิดขึ้นแล้วอะเนาะก็ต้องไปเรื่องของวินัยก็ต้องไปว่ากันต่อไปนะครับส่วนเรื่องกฎหมายก็จะมีการ จับกุมส่งฟ้องปกติอยู่แล้วนะครับ
เห็นมีบางภาพเห็นเป็นคนเดินออกมาอย่านึกว่าเป็นคนที่เล่นด้วยนะบางคนเป็นสื่อมวลชนนะ
ผู้สื่อข่าวครับ ผู้สื่อ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกว่าอ๋อที่เห็นเห็นนั่นใช่หรือไม่ใช่อะค่ะ
ข่าวครับ อ๋อไม่ใช่ครับที่เข้าไปเยอะๆนะบางทีผู้สื่อข่าวครับเข้าไปเพื่อจะไปรอถ่ายรูปข้างในนะครับอันนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เนี่ย แล้วบางคนก็แต่งตัวแต่งเนื้อแต่งตัวแบบใกล้เคียง
คือผู้สื่อข่าวปัจจุบันหน้าตาไม่ต่างกับชุดสืบสวนนะครับ
<laughs> น่ะ
เนี่ยอันนี้ก็จะมีเนี่ยคือเขาบล็อกเส้นทางนี้ไว้ทั้งหมดนะครับ
คือทุกคนก็อยู่แต่ในห้องนี้ค่ะติดอยู่ในนี้
ใช่ใช่ คือเขาได้รับการร้องเรียนผ่านศูนย์ดำรงธรรมโดยพี่ประพันธ์เนี่ยแหละพี่ประพันธ์เลยประสานทัพเรือภาค
ค่ะ ค่ะ
3แล้วก็ประสานมายังตำรวจพื้นที่ เพื่อร่วมกัน
แสดงว่ามีคนรู้ว่าตรงนี้มีแล้วก็ไปแจ้ง
ใช่ใช่เอ๊ะทำไมยังอยู่ได้ทำไม
อ๋อ
บ้านนี้ทำไมมีคนเข้าออกเยอะ
อ๋อน่าสงสัย
บ้านแค่นี้มันอยู่ครอบครัวหนึ่งนกบอกอยู่
ครอบครัวใหญ่อะ